สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปธาตุน้ำ เอ่อความรักธาตุน้ำในเดือนกรกฎาคมนะคะธาตุน้ำประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีราศีมีนนะคะ ราศีกรกฎนะคะ วันที่ก็จะตามนี้นะ เพราะว่านุ่นนับแบบสากลนะคะ แล้วก็ราศีพิจิก ใครสนใจการ์ดไพ่สิบสองราศีนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ พร้อมถุงผ้า แล้วก็หักทำบุญ ห้าสิบบาทนะคะ ก็ได้ร่วมบุญด้วยนะคะ ก็แอดไลน์มาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับคนที่ อยู่ในธาตุน้ำ ไพ่ของเขาเนี่ยจะมีอัศวิน ดาบ เก้า ไม้เท้า แล้วก็หกเหรียญ ไพ่ของคุณจะมีห้าไม้เท้า เดท แล้วก็สิบถ้วยนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย พลังงานของเขานะคะ ก็จะเป็นพลังงานของความดื้อ เอาแต่ใจ ไม่ค่อยฟังเสียงคนรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆ เป็นพลังงานของความที่ดันทุลังนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่ถ้ามุมมุมของความแบบ ใจดีอะ ถ้ามุมของความใจดี ก็มีความใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนที่สายตาเนี่ยโดดเด่นนะ เช่นตาหวานตาสวยนะ แต่เป็นคนบทเวลาจะดื้อก็ดื้อแบบ ไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกร ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีกำแพงนะ แล้วรู้สึกว่าอะไรที่มันจบไปแล้วอ่ะ คุณจะไม่อยากรื้อฟื้นมันอีก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะคะ บางคนเป็นคนโสด เป็นม่าย หย่าร้าง หรือว่าอาจจะเพิ่งแบบเลิกลานะคะ สถานะ สถานภาพเนี่ยอาจจะเพิ่งโสดมาด้วยซ้ำนะ เอ่อ คุณเป็นคนที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะสแกนคนนะคะ เวลาที่เข้ามา ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆนะ เอ่อ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าไม่ยอมใครอ่ะ สู้มุทะลุนะคะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นยังไง The Magician ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ ซึ่งเหมือนแบบข่มกันเนาะ ต่างคนต่างมีอีโก้ค่ะ แล้วก็มีกำแพง มีระยะห่างนะ ห้า ห้าดาบ เหมือนกับไม่ยอมกันนะคะ มีการห่างกันด้วย เดอะซัน มันมีความสัมพันธ์เป็นแบบ เวลามีความสุขก็คือมีความสุขมาก เวลาแบบน่ารักก็น่ารักอะค่ะ แต่เวลาแบบ งอแงก็งอแง สี่ถ้วยนะคะ เป็นอารมณ์แบบเบื่อนอยเซ็ง ไม่อยากให้เข้ามาใกล้มากเกินไป บางครั้งก็แบบเหมือนมีกำแพง บทอยากให้เข้าหาก็แบบต้องการมากๆ หรือแบบบทจะเข้าหาก็เข้าหา แต่บทจะไม่ไม่เอาไม่สนใจก็แบบไม่สนใจเลย จะเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ สิบไม้เท้า เออเป็นความสัมพันธ์ที่การให้ ให้กับได้รับเนี่ยไม่เท่ากัน มีการพยายาม มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามมากๆ จนเหนื่อย เรารู้สึกว่าเบื่อแล้ว ไม่อยากง้อแล้ว ไม่อยากได้แล้ว ทำไมความสัมพันธ์มันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้ มีบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ไม่ว่าคุณหรือเขานะ มีโก้เยอะมาก ฟอร์มจัด เก๊กจัดนะคะ พูดแต่ไม่ทำ หรือแบบมีฟอร์มดูเชิงนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนจะอบอุ่น แต่มันเป็นความอบอุ่นที่ที่ไม่ได้เข้าเข้าใจกันจริงๆอะ เพราะว่ามันเหมือนมันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่คุณทั้งสองคนอะมันไม่สามารถเข้าหากันได้อะค่ะ มันเลยเป็นความอึดอัดเนาะ เรารู้สึกถึงความอึดอัดทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นในไพ่นะคะ เรื่องราวของคุณเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไปต่อกันนะคะว่าความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนกรกฎานะคะ เป็นอย่างไร จะสุขสมหวังแฮปปี้ไหมคะ ว่านุ่นชนกล้องนะคะ แป๊บนึง จะสุขสมหวังไหมคะ Chariot มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันเนาะ แตกต่างทางเชื้อชาติภาษาอายุนิสัยนะคะ หลายๆอย่างเลย เอ่อ Hierophant มีคนที่ใจเย็นมากๆ มากๆ กับคนที่ใจร้อนมากๆนะคะ หกเหรียญค่ะ อยากมีใครเขาอยากกลับมาคืนดีในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ดูลังเลลังเลอยู่นะคะ สองดาบ ห้าดาบ เพราะว่าห่างกันไปแล้วเนาะ อ่า ขออีกหนึ่งใบ เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ใน ในเดือนนี้เนาะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังจะต้องปรับตัวอีกเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เวลาใจเย็นก็ใจเย็นมากๆ แต่ในความใจเย็นเนี้ยมันมีความลังเลอยู่ มันยังมีความไม่มั่นคง มีความไม่มั่นใจ แล้วก็ยังมีระยะห่าง ยังไม่ได้เข้าใจกันจริงๆ แล้วมันเหมือนกับว่าจะต้องมาเริ่มกันใหม่ ค่อยๆค่อยๆเริ่ม ค่อยๆปรับ ด้วยความที่นิสัย ความคิดที่มันแตกต่างกัน หรือ หรือภาษาเชื้อชาติอะไรก็ตามเนี่ยที่มันแตกต่างกันนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มัน มันไม่เข้าใจกันอยู่แล้ว แล้วด้วยนิสัย แล้วด้วยความเอาแต่ใจบางอย่าง หรือการมีกำแพงอ่ะ มันก็ทำให้ความไม่เข้าใจมันยิ่งหนักขึ้น ความสัมพันธ์เนี้ยมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนจะรักกันแต่ก็รักกันไม่สุด เหมือนจะไปต่อแต่ก็ยังไปต่อแบบกล้าๆกลัวๆบางคนเนี่ยพอก้าวเข้ามาเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง คือมันมันยังเป็นการที่แบบยังจูนกันไม่ติดอะ แล้วพอจูนกันไม่ติดอะค่ะก็เริ่มจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นหรือเริ่มรู้สึกว่า แบบนี้มันก็น่าจะมีความสุขกว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตมันจะมีความสุขมากกว่าไหม มันยังเป็นช่วงของการที่แบบยังหาคำตอบไม่ได้ มันยังห้าสิบห้าสิบกับความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยตั้งแต่แรกอย่างที่เราบอกเนาะเดือนนี้ก็ยังที่จะเหนื่อยแต่มันเป็นความเหนื่อยที่ เราจะไม่ได้เครียดเท่ากับที่ผ่านมาที่ผ่านมาคืออาจจะเครียดกว่านี้แต่นี่คือแบบเหมือนความเครียดมันน้อยลงแต่มันก็ยังมีความที่แบบ จูนกันไม่ติดอยู่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรนะคะชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี นะคะของคุณหรือเขานะ เอ่อถอฐานค่ะรอจุฬาค่ะตัว N หรือว่าตัว Z นะคะตัว K ตัว L แล้วก็ตัว Q นะคะวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์นะคะ วันพฤหัส ธาตุราศีของเขานะคะจะเป็นกรกฎนะคะ พฤษภ เอ่อเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อแล้วก็มีโล การพฤษภมังกรประมาณนี้นะคะ ก็เอาใจช่วยนะส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมแนะนำนะคะทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะได้ละเอียดขึ้นแต่ว่าคลิปนี้เราก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย